สวัสดีครับ ผมสนนะครับ นายหน้าสถาปัตย์นะครับ ก็วันนี้มีนัดลูกค้านะครับ เจ้าของทรัพย์นะครับ มาเจอตัวกันเป็นๆครั้งแรกนะครับก็หลังจากที่คุยโทรศัพท์แล้วก็นัดกันแล้วนะครับ สิ่งที่นายหน้านะครับวินเนอร์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับต้องทำก็คือทำการบ้านเกี่ยวกับทรัพย์มาให้เรียบร้อยนะครับ ราคาตลาดเป็นยังไง ราคาของทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณไหน หลังจากที่เราได้คุยข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าของทรัพย์มาแล้วนะครับ ก็จากนั้นเนี่ยเราจะได้มาคุยกับเขาเพื่อที่จะสรุปราคาในการตั้งขายนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมาคุยเรื่องของสัญญาการแต่งตั้งนายหน้าของเรากับเจ้าของทรัพย์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็ต้องทำการบ้านมาให้ครบเพื่อที่จะอธิบายเป็นข้อๆให้เขาเข้าใจว่าหน้าที่ในการทำงานของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เอกสารนะครับก็ต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับ การพูดคุยนะครับกับเจ้าของทรัพย์นี่นะครับแล้วก็ทำการบ้านมาเตรียมข้อมูลครบมีการคำนวณค่าใช้จ่ายมาให้เรียบร้อยในระดับในเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับเตรียมการที่ว่าเตรียมป้ายเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอา
ที่สำคัญนะครับนายหน้านะครับควรมาถึงก่อนเวลานะครับ เพราะว่า ทำให้เราอ่ะได้เตรียมตัวก่อนที่จะเจอลูกค้าด้วย แล้วก็ถ้ามาถึงก่อนเวลาเยอะนิดนึง เราสามารถที่จะขับรถวนดู ในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ว่ามีทรัพย์อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ เผื่อทำข้อมูลในเรื่องของ Facility เรื่องของการถ่ายภาพสภาพแวดล้อมของ หมู่บ้านหรือว่าโครงการที่เราเข้ามานะครับ ก็ทำให้เราได้เก็บข้อมูลไปด้วยในตัวครับ